สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็เป็นคลิปต่อนะครับเรากำลังอยู่ในกลางป่านะฮะ ตามหาคุณตาอยู่กลางป่านะฮะ เป็น เลาะริมทางที่ ตามขบวนกันมาค่อยๆพากันเดินเลาะมานะครับ มี ช่างพงกับ ออ DIY เดินรังตามอยู่ข้างหลังอยู่นะครับ นี่อยู่บนเขานะครับเป็นระนาบระนาบ เมื่อกี้เราผ่านลำตกมาน้ำที่เป็นลำน้ำตก รู้สึกลงเกือบจะมาถึง ลำห้วยสวนยางของคุณ ดอนพ่อน้องเดฟนะครับ
มาครบหรือยัง
มาครบแล้วครับ
ครบแล้วเหรอ
ฮะ สองคนลังมาตามท้ายอยู่ครับ อันนี้ก็มาถึงสวนยางแต่ของใครไม่รู้นะพี่น้อง
ยางหอมนั่นเลย
แต่รู้สึก ฮะ
ยางหวาดอนนั่นเลย
สวนยางของวาวดอนฮะ
มาถึง
โอ้คุณดอนเนี่ยมี
ได้
เป็นเศรษฐีย่อมๆเลยนะเนี่ยมีสวนยางเป็น
จำทางขึ้นไม่ได้เหรอ
เราไปนี่แหละ
เราขึ้นไปทางนี้เนี่ย
ฮะ
เราไม่ได้ขึ้นไปทางนี้พี่ออส
เราเคยขึ้นไปพวกผมเคยขึ้นไป
อ๋อวัน
วันนั้นเราขึ้นไปทางนี้แต่วันนี้เราไปนู่น
อ๋อไปอีกฝั่งเนี่ย ตอนเราขึ้นอีกฝั่งแต่เวลาลงมาข้างหลัง
วันที่เราขึ้นวันเมื่อวานนี้ใช่
อ๋อ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้เราขึ้นทางนี้
อยู่ เอ อแต่ตอนท้องเขาไม่มากับเรา
ผมจำได้อยู่เลย
ไม่มากับเราก็เลยไม่รู้
อ๋อไม่มา ทำไอ้ขอนไม้ทำข้าม
โอ้ มาแทบจะจำได้หมดแล้วเรา
ทางรถจำได้
มาทุกวัน
ถ้าเป็นทางเดินนะ
มาทุกวันจำได้ไปหมดแล้ว
โอ้หลายไร่นะย่าเนี่ย กี่ไร่เนี่ย
อันนี้บอกประมาณ8 ไร่นี่มั้ง
เป็นสปก.หรือเป็น
ไม่ธรรมดา
ธรรมดาคือ
เป็นที่ปกติธรรมดาสบท
สพท
5 ทบ5
อ๋อพบท5หรือทบ5
ทบ5
รบ5
ทบ5นี่คืออะไรนะที่ทำกินอะไร
ที่ทำกินเฉยๆอย่างนั้นไม่รู้ ก็เราก็ถึงแต่คำย่อว่าทบ5
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะลงมาถึงแล้วนะ
อืม
<laughs> ออกกำลังกาย ครับการขึ้นเขาก็เป็นการนะบำบัดรักษาร่างกายเหมือนกันอีกหนทางหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ได้เผาผลาญพลังงานที่อยู่ในร่างกายให้มัน ละลายออกตามรูขุมขนนะพี่น้องนะ โอ้สัญญาณมายังเนี่ย
มาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้จะมาถึงบ้านพักของพี่ดอนแล้วนะครับ เมื่อกี้สัญญาณหายไปนะครับ ถึงสวนยางของคุณดอนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปสั้นๆในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ